เคยทำต้น มันหนักมุมมั้ง เพราะนั้นมันเราขนุนปีหน้ามันก็จะออกตรงนี้
มันจะออกตามที่เราตัด ลูก
จะวางอย่าวางถือลูกไว้ก่อนถือลูกไว้ทุกคนต้องมีขนุนถือไว้ทุกคนลูกอ่ะเออเยอะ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 เออ
นี่เนาะ
ไปซื้อเจ้าของแล้วลูก
ขออยู่
ขอแล้วให้ กระชากเลย
ชิดเลยชิดกับต้นใหญ่มา
ใส่ข้างในแล้วเดี๋ยว ตัดขั้วเลยดิตัดขั้วเลย
โอเคขอบคุณครับครับพี่ขอบคุณครับพี่ใหญ่ครับ
หิ้วไปให้หมดนะ
ทีนี้แป๊บนึงครับ
ลูกนู่นกองเต็มเลยป้า ต้องแยก
เดินผ่านเลย
หนักนะ ยกเอาเฮ้ยฉุยเฉยไว้ยกเก่งหนัก เพราะว่าผลลงสิพ่อรออะไรเนี้ย
เอาอันเนี้ยตามจำนวนที่คุณซื้อนอกนั้นครับ ไม่ช่างไปแล้วกันว่าแถมให้ไปเท่าไหร่